สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรีวิวไปเรื่อยค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ โดยใส่สามเกลอลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมดองค่ะ
สามเกลอเราสามารถใส่ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ หรือจะใส่แบบในคลิปก็ได้นะคะ
พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราสามารถตักตะกอนออกได้นะคะ จากนั้นเราจะใส่หัวไชเท้าเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำซุปกันค่ะ ปรุงรสด้วยการใส่เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะค่ะ และตามด้วยซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระดูกเล้งตามลงไปเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเรานะคะ ตามด้วยคนอร์ก้อนรสหมูนะคะ จำนวน สอง ก้อนค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำน้ำต้มยำนะคะ
โดยใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ
และใส่น้ำปลาตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำต้มยำไปใส่ในจานที่เราจัดเตรียมไว้ค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเรานะคะ วันนี้ทะเลจัดเต็มมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ